สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลบข้อมูลไลน์เฉพาะคนนะครับเขามีฟีเจอร์ใหม่มาแล้ว วิธีการลบเราลบได้ 2 แบบนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line เลยนะครับ แล้วให้เรามาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนไปที่แชทนะครับ แล้วเราไปหา อันนี้นะครับ ลบข้อมูล อันนี้คือเครื่อง Android นะครับ เห็นไหมพอเราเข้ามาฟีเจอร์เขาจะต่างกันแล้วนะครับ ก็คือแต่ก่อนนะครับ พอเราเข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะลบ cache ได้อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องจิ้มไปเองนะครับ อันนี้นะครับข้อมูล cache ก็คือข้อมูลที่ไม่จำเป็นนะครับ เป็นข้อมูลขยะที่ว่าเราไม่จำเป็นไม่ใช่ไฟล์รูปภาพหรือว่าวิดีโออะไรของเรานะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะลบตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ข้อมูล cache เหลือ0แล้วนะครับทีนี้นะครับจุดประสงค์ของคลิปนี้นะก็คือการลบนะครับ แยกตามแชทก็คือแยกเป็นคนๆไปเลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ เราจะลบข้อมูลของคนไหนนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลน์ธรรมดานะครับ ไลน์ Open Chat หรือว่าเป็นกลุ่มไลน์นะครับ เราก็สามารถที่จะล้างข้อมูลได้นะครับ สมมุติว่าผมจะล้างข้อมูลของคนนี้นะครับ เราลบข้อมูลคือข้อมูลหายเฉพาะฝั่งเรานะครับ ฝั่งเขายังอยู่ปกตินะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ข้อมูลของเราก็คือมีเฉพาะวิดีโอนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะลบวิดีโอเพื่อเพิ่มเนื้อที่ให้กับไลน์ของเรานะครับ เราก็มาลบตรงนี้นะครับ หรือเราจะลบข้อมูลแชทหรือข้อความแชททั้งหมดนะครับ เราไม่ต้องลบไล่ทีละตัวนะครับ เราสามารถที่จะมาลบตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาบอกว่าต้องการลบทั้งหมดเลยหรือไม่นะครับ เรากดลบไปนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ลบข้อมูลระหว่างคนนั้นนะครับ หรือกลุ่มนั้นของเราให้หมดแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่แชทไลน์ของคนคนนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาลบให้เกลี้ยงแล้วนะครับ แต่โปรไฟล์ของคนคนนั้นในแชทไลน์ก็ยังอยู่นะครับ และอย่างที่2นะครับ เราเข้ามาที่หน้าแชทไลน์เลยนะครับ สมมุติว่าเราจะลบข้อมูลในกลุ่มนี้นะครับ ให้เรามาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นมาที่ตั้งค่าอื่นๆนะครับ เราก็มาลบข้อมูลตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ คือวิธีการนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกลบ เช่นเราอยากจะลบแต่รูปภาพ เราไม่ลบวิดีโอ เราก็สามารถที่จะเลือกติ๊กตรงนี้ได้นะครับ หรือเราจะลบข้อมูลทั้งหมด เราก็ลบตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ เห็นไหมกลายเป็น00หมดแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับ และทีนี้เราออกไปข้างนอกนะครับ เห็นไหมครับ กลุ่มนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เข้าไปดูข้อมูลข้างในไม่มีอะไรแล้วนะครับ ข้อดีของทั้ง2วิธีนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกลบไฟล์ เช่นว่าเราอยากจะเลือกลบแต่วิดีโอ เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ เราก็สามารถที่เลือกได้ หรือว่าเราจะเลือกลบเฉพาะรูปภาพ เราก็สามารถที่เลือกได้ หรือจะลบทั้งหมด เราก็สามารถเลือกได้เช่นกัน คลิปนี้เป็นการลบข้อมูลแชทเฉพาะคนนะครับ จะทำให้ไลน์นั้นเพิ่มพื้นที่มากขึ้นนะครับ และจะป้องกันไลน์อืดไลน์ค้างได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ